เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธ NTK นะซึ่งในวันนี้เขานำรถไฟฟ้าเนี่ยมาโชว์กันเต็มเลยในยุคที่น้ำมันแพงเกือบลิตรจะ40 บาทเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะว่าในบูธเนี่ยมีรถไฟฟ้าอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างครับไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องใบเตยนะคะ
ครับ
จะพามาดูเอารุ่นไหนก่อนดีคะเอาเป็นรุ่นนี้เลยแล้วกันเนาะตัวท็อปเลย
เนี่ยครับ ใช่เดินมาเนี่ยสะดุดตาเลยรุ่นนี้เป็นไงฮะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นรุ่น SCP z11 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลย
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวดูด้านในไหมคะ โอเค
ดูด้านในกัน
โอเค <laughs> นี่ค่ะ
เป็น4 ที่นั่งใช่ไหมฮะ
สี่ที่นั่งค่ะ ด้านในจะกว้างมากเลยค่ะ
นี่ฮะนี่ด้านใน
ใช่ แต่พวงมาลัยจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ
พวงมาลัยซ้ายก็คือเป็นนำเข้าจากจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้นำเข้าค่ะ เป็นรถนำเข้า
โอเคครับนี่นะด้านในก็เป็นเบาะหนังนะ
ใช่ เบาะหนังค่ะ
นี่ตรงนี้
ตอนนี้กว้างขวางค่ะ
หน้าจอเป็นเข็มหน้าล็อกด้วยมีดิจิตอลด้วย
อันนี้ ใช่ค่ะ ตัวนี้ เปิดให้เนาะ โอเค ตัวนี้จะมอเตอร์ 1,500 วัตต์ค่ะ
ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลเท่าไหร่
75 กิโล ตัวนี้จะเป็นเหล็กทั้งคันนะคะ
ครับเป็นเหล็กทั้งคันนะแข็งแรงแน่นอน
ค่ะ ใช่ เป็นเหล็กทั้งคันค่ะ
ตัวนี้มันจดทะเบียนได้ไหมฮะเนี่ย
ตัวนี้ยังจดทะเบียนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าจดทะเบียนต้องมอเตอร์ 4,000 วัตต์
อ๋อ 4,000 วัตต์คืออันนี้ก็เหมาะกับวิ่งในหมู่บ้านทั่วไป
ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้สามารถวิ่งบนถนนได้ เพราะว่ารถเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ความเร็วสูงสุดได้กี่กิโลเมตรครับ
45 ค่ะ
45 กิโลเมตรก็ถือว่าเร็วไม่น้อยนะสำหรับรูปร่างหน้าตาแบบนี้
ใช่ ค่ะ <laughs>
นี่การเปิดประตู
นี่
ด้านหลังเปิดได้ไหมฮะ
ด้านหลังเปิดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าจะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวให้ครบ
นี่ด้านหลังตัวนี้เปิดไม่ได้นะเป็นกระจกบานใหญ่เลยแล้วก็ยังไม่มีที่ปัดน้ำฝน
ใช่ แต่ถ้าตัวนี้ติดฟิล์มแล้ว ติดฟิล์มให้ทั้งคันเลยค่ะ
ครับฟิล์มรอบคันครับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 159,000 บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ติดฟิล์มให้ฟรีทั้งคันค่ะ แล้วก็แถมเสื้อของทางร้านให้ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากติดสติกเกอร์กับตัวรถก็คือสามารถแจ้งกับทางร้านได้เลย หรือถ้าชอบเดิมๆแบบนี้ก็ได้
ครับราคานี้นี่ผ่อนได้ไหมฮะ
ค่ะ ตอนนี้ราคานี้ยังไม่ได้มีผ่อนค่ะ แต่ว่าสามารถผ่านบัตรเครดิตได้
ซื้อสดอย่างเดียว
ใช่ ตอนนี้ยังซื้อสดอยู่
หากผ่านบัตรเครดิต
ใช่ค่ะ
ครับสมมุติถ้ารถผมแบบขี่ไปชนหรือมีปัญหาเนี่ยมันสามารถซ่อมได้ไหมฮะที่ NTK เนี่ย
ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีประกันให้ถึง
อ๋อ
2 ปีค่ะ
ครับมีสวิตบริการหลังการขาย
ใช่ มี service ให้ดูแลให้ค่ะ
ก็คือแล้วระยะทางมีการเช็คระยะอะไรไหมฮะ
ตัวนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะคะสำหรับตัวระยะทางอะค่ะ
อ๋อ ก็คือพอครบตามระยะทางก็มาที่ศูนย์ NTK ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือตอนนี้มันไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ
มันไม่ต้องอะไรเลย
อ๋ อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วขี่ไปเรื่อยๆเลย
ใช่เป็นรถยนต์ใช่ค่ะ
ดูลมยางให้ดีดูระบบเบรกให้ดีนะ
ใช่ แค่นั้นค่ะ
โอเค
ส่วนเรื่องระยะทางไม่ค่อยมีปัญหา
โอเคครับแล้วอีกรุ่นหนึ่งสีแดงเป็นไงฮะเนี่ย
ค่ะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็น SCP S3 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นราคาที่ถูกที่สุดเลย ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 139,000 บาทค่ะ
ครับเครื่องยนต์มอเตอร์เป็นไงครับเนี่ย
มอเตอร์ตัวนี้จะ 1,500 วัตต์
500 วัตต์
พวกสเปคการใช้งานจะเหมือนกันหมดเลย
โอ้ครับเหมือนกับตัวนู้นเลย
ใช่ ใช่ จะต่างกันแค่ body แล้วก็พวกฟังก์ชันนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ ครับการขับขี่ระยะทางได้เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
นี่นะจะมีการตกแต่งสปอตไลท์นะไม่เหมือนกัน
ใช่มีการตกแต่ง ใช่
โอเคและอีกรุ่นหนึ่งนะฮะตัวนู้น
ค่ะอีกรุ่นหนึ่งค่ะตัวนี้จะเป็นรุ่น SCP autocat ค่ะตัวนี้ จะอยู่ที่ 149,000 บาทค่ะ
อ๋อครับ
เพราะสเปคการใช้งานเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ body เช่นกันใช่ค่ะ
ต่างกัน body นะ ใครชอบแบบสไตล์ไหนก็เลือกได้เลยเครื่องยนต์เหมือนกันขับขี่ระยะทางความเร็วได้เข้ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่มาดูรอบคันดูข้างๆนี้ไอ้ตัวนี้มีแถม wall charge มีอะไรไหม
ที่ชาร์จมีให้ใช่
การชาร์จ ชาร์จยังไงฮะตัวนี้
รุ่นนี้ที่ชาร์จจะอยู่ฝั่งนี้เลยอันนี้คือชาร์จไฟบ้านเราได้ปกติเลยค่ะตัวนี้
เนี่ยนะอ๋อเสียบต่อไฟบ้าน
ใช่
220 โวลต์ AC เลย
ค่ะ
กี่ชั่วโมงเต็มครับเต็มที่
ตอนนี้ 6-8 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อเต็มเลยวิ่งได้ไกลสูงสุด
ใช่เต็มเลยได้75 กิโล
75 กิโลเมตร
ค่ะ
ก็เป็นน่าสนใจนะสำหรับใครที่วิ่งแบบใกล้ๆหมู่บ้านไปตลาดเนาะไม่เกินวันละ 30-40 กิโลกลับมาชาร์จที่บ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแล้วในบูธมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับนอกจาก3คันนี้
ตอนนี้ก็จะมีเป็น2ล้อด้วยเป็นจักรยานไฟฟ้า2ล้อค่ะอันนี้จะเป็นตัวของสกาโซนิกค่ะสำหรับตัวนี้จะเป็น2ล้อที่เร็วที่สุดเลย
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ความเร็วจะอยู่ที่60 กิโลเมตร
16 กิโลเมตรชาร์จ1ครั้งวิ่งได้ไกลเท่าไหร่
ค่ะ ได้40โลค่ะ
40 กิโลเมตรนะ
ใช่อันนี้ความเร็วจะได้ถึง40 ความเร็วจะได้ถึง60เลยตัวนี้
นี่ หน้าตาก็คล้ายๆกับฟีโน่หรือ
ใช่หน้าตาคล้ายฟีโน่ค่ะตอนนี้จัดโปรอยู่
เวสป้าอะไรพวกนี้เนาะ
19,999 บาทค่ะ
ครับที่ชาร์จไฟตรงไหนครับเนี่ย
อันนี้ที่ชาร์จไฟจะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะตรงนี้เลยชาร์จไฟบ้านเราได้
นี่ชาร์จไฟบ้านตรงนี้นะ
ใช่แล้วตอนนี้ก็จะมีที่เก็บของด้วยใต้เบาะอะไรนี้คือได้หมดเลย
โอ้นี่มีเบรกเกอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้ามีน้ำเข้าลัดวงจรมันจะทิปเลยนะอย่างเงี้ย
นะอันนี้ก็ กล่องอันนี้ก็จัดโปรแถมให้เลยเก็บของได้
โอเค 19,000นี้ได้ครบหมดเลยครับ
ใช่ได้ครบหมดเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ยังจดทะเบียนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้รุ่นนี้3ล้อเป็นไงครับเนี่ย
3 ล้อค่ะตัวนี้
ชื่อรุ่นอะไรยังไงครับเนี่ย
เป็นของแบรนด์ JNT ค่ะ3ล้ออันนี้ตัวนี้งานเข้าใหม่เลย
นั่งได้3คนเลยใช่ไหมเนี่ย
นั่งได้ 3คนเลยหรือเราจะพับเบาะเก็บก็ได้
ครับ
ใช่ค่ะ
วิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ฮะ
ความเร็วจะอยู่ที่40ค่ะสำหรับ3ล้อ
40ระยะทาง
ค่ะ ระยะทางได้ประมาณ 40-45 กิโลเมตร
40 ถึง 45 โอเคครับราคา
ใช่
18,999 บาท
ใช่จาก 25,000 ค่ะอันนี้เป็นละ
แล้วอันนี้รถในงานนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่รถเฉพาะในงาน้เลยค่ะ
โอ นี่นะใครสนใจตัวนี้ก็ 18,999 นะแล้วอีกตัวหนึ่งที่ว่าเหมือนเวสป้านะฮะ
นี่ค่ะรุ่นนี้จะเป็นตัวเวป้า
โอเคครับนี่ตัวนี้สวยเลยเป็นรุ่นอะไรยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นสกาโซนิกหน้าเวป้าค่ะตอนนี้มอเตอร์800 วัตต์เลย
800 วัตต์วิ่งได้เร็วเท่าไหร่ครับสูงสุด
ใช่ ความเร็วตัวนี้50ค่ะ
50 ระยะทาง
ใช่ ระยะทางก็ได้ 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ธรรมดาเลยนะ40 ราคาเท่าไหร่นะครับ
ปกติตอนนี้จะอยู่ที่ 23,900 ค่ะวันนี้จัดโปรในมอเตอร์โชว์เหลือ 21,999 บาท
นี่นะราคานี้นะ
ใช่
โอเคนะสวยนะมีทั้งหมดกี่สีให้เลือกครับเนี่ย
ตอนนี้มี3สีเลยที่โชว์อยู่ค่ะ
นี่นะเป็นสีแบบพาสเทลด้วยนะ
ใช่ ใช่เป็นพาสเทลหมดเลย
สีฟ้า สีครีมสีเขียวๆพาสเทล
ใช่
สวยนะอันนี้ตัวนี้ โอเคครับสมมติถ้าใครสนใจที่จะมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้ากับ NTK เนี่ยนอกจากในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แล้วที่เดอะมอลล์เนี่ยสามารถไปหาซื้อหาดูได้ที่ไหนครับผม
ที่ร้านนะคะจะอยู่ตรงถนนเส้นสุรา2อะค่ะ อันนี้ร้านอยู่ที่โคราช ถ้าใครที่อยากสั่งซื้อผ่านออนไลน์ก็สามารถติดตามที่ Facebook ได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะชื่อเพจ
ชื่อเฟซ
NTK Store Online ค่ะ
โอเคนะ Facebook นี้ดีมากเลยนะผมเข้าไปดูนี่เขาไลฟ์กลางวันกลางคืนเช้าเขาไลฟ์ตลอดนะมีแจกแบบผมเห็นมีคันละ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช
5 600 9,000 900อะไรก็มีโอเคนะ
่ ก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยค่ะ
นะเข้าไปติดตามได้นะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะพาไปทดลองขับตัวนี้นะที่หน้าโชว์รูมเขาอยู่ใกล้บ้านผมเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็บูธ
ค่ะ
NTK กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็ยนต์ไฟฟ้าก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใครสนใจติดต่อไปได้นะครับโอเคบ๊ายบาย
ค่ะ นะคะ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ